ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้แม่หมออัดคลิปนี้ ประมาณ ตีสอง ของวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ อยู่ดีๆก็นี่แหละ อยากแบบ ทำคลิปหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะออกมายังไง ถ้าออกมาดีก็ขอให้เป็นดวงของคุณแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเกิดออกมาไม่เป็นไปอย่างที่ ใจอยากให้เป็น ก็ คิดซะว่าอ่ะมันก็คือการดูไพ่นะคะ อ่ะเรามาดูสิตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณ <coughs> เรามาเปิดกันเลยดีกว่า คนคนนี้มีพลังงานของ The Empress นะคะ Hangman 8เหรียญ Knight Wands Knight Pentacles พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบดูแลใส่ใจ คนที่เขารักนะคะ คือถ้าบุคลิกเขาอะนะ สองใบนี้ใบใหญ่เลย ถ้าเขารักใครอะ เขาจะให้ความรักแบบ ไม่มีเงื่อนไขแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นคนที่ อดทนต่อความเจ็บปวดได้เก่งมากๆนะคะ ต่อให้เจ็บปวดขนาดไหน ถ้ามันเป็นหน้าที่ ถ้ามันเป็นความรับผิดชอบ คนคนนี้ยอมเจ็บ ยอมอดทนนะคะ ยอมไม่เป็นตัวของตัวเอง และแน่นอน 8เหรียญออกมาแบบนี้ มันเป็นพลังงานของการส่องนะคะ สายส่องเลยแหละ ชอบส่อง ส่องเป็นงานอดิเรกนะคะ และเขาก็เป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายนะคะ ในบางอย่าง Knight Wands เนี่ย เขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะคะ ต่อด้วย Knight Pentacle นั่นหมายความว่าคนคนนี้ มีความมุ่งมั่นปรารถนาบางอย่างที่จะมอบอะไรบางอย่างให้กับบางคน เพียงแต่เขา ยังหา วิธีนั้น ไม่เจอ ใครบางคนที่ว่าก็น่าจะเป็นคุณนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงาน ของคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคนคนนี้เขาส่องคุณ เขาส่องคุณแบบ จริงจังมากหนักมากนะคะ เรียกว่าส่องเป็นงานอดิเรก เขามีความห่วงใยนะคะ เขาอดเขาทน ทำไมเขาก็ต้องอดทนขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะ เขาเหมือนเขาอยาก จะไปมอบอะไรดีๆบางอย่างให้กับคุณนะคะ แต่เขายังมองไม่เห็นทาง เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง เนี่ยพลังงานของความอดทน พลังงานของความห่วงใย นะคะ ห่วงใย อดทน แอบส่อง มีความปรารถนาที่อยากจะไปหา อยากมอบของขวัญให้ แต่มันก็เหมือนคนตาบอดที่ยังหาทางออกไม่เจอ เห็นไหมคะ ไพ่ ถ้าอ่านนะ อ่านตามไพ่เลย คนคนนี้ แล้วไงต่อ สี่ถ้วย เขาอยู่นิ่งๆนะคะ The Star เพื่อที่จะเยียวยาตัวเอง โอ้ สอง ถ้วย โอ้ หกถ้วย เขาผูกพันกับคุณมากนะ ทั้งสองถ้วยหกถ้วย มีความรักความผูกพันเลยแหละนะคะ Queen of Pentacles มีคุณค่า มีความห่วงใยนะ ใครเนาะ คือ คนคนนี้นะคะ บุคลิกเขากับคุณเคยเจอกันมาก่อนแน่ๆ เคยรู้สึกดีต่อกันแน่ๆนะคะ แล้วเคยผูกพันกัน มากๆด้วย พลังงาน อีกพลังงานหนึ่งค่อนข้างชัดนะคะ รู้ไหมพลังงานอะไร Six of Pentacles เป็นพลังงานของอายุที่แตกต่างกันมากๆนะคะ The Empress ด้วย 6 ถ้วยใบนี้นะคะ เคยเจอกันมาก่อน เคยแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันมาก่อน มันเป็นพลังงานที่การที่เขาอยู่เฉยๆ การที่เขาปล่อยจอย นั่นเหมือนการเขาพลัง ลิ้นรัวแล้วนะ เหมือนเขารักษาพลังงานของตัวเองนะคะ ให้มัน balance เหมือนเป็นการเยียวยาใจไปด้วยนะคะ คุณยังเป็นคนที่ทรงคุณค่าในชีวิตเขา เป็น The Moon The Moon เนี่ยคือความห่วงใยนะคะ ความห่วงใย ความคิดถึงในไพ่ใบนี้ นะคะ แล้วยังไง ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณมากขนาดนี้นะคะ มีความตามส่อง เห็นไหมคะ มันเป็นพลังงานส่อง พลังงานการติดตามดูคุณนะคะ จะไม่รู้แหละว่าเขาส่องด้วยวิธีไหน ติดตามยังไงนะคะ แต่คนคนนี้ เขามีวิธีของเขาอะนะคะ มีความห่วงใยด้วย เขาตั้งใจจะทำอะไร 7 วาน มีความพยายามจะทำบางอย่างเพื่อสร้างอนาคตของตัวเองนะคะ แล้วก็ Six of Pentacles เพื่อวันหนึ่งเขาจะเป็นสายเปย์ที่เขาอยากจะให้อะไรเขาก็ให้ได้นะคะ โอ้ สี่เหรียญ ตอนนี้ก็เลยต้องแบบเก็บเงียบนะคะ เก็บพลังงาน เก็บหอมรอมริบ รอแค่อนาคตนะคะ ว่าวันหนึ่ง ก็จะหมุนให้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง The World และได้เริ่มต้นใหม่ จริงๆอะนะคะ เริ่มต้นใหม่ เป็นของขวัญซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้เขารอเวลานะคะ เพื่อที่จะ เหมือนเขากำลังสู้กับตัวเอง สู้กับการทำงานหนัก เพื่อให้เป็นคนที่มีความเสถียรในทุกๆด้านนะคะเนี่ย เพื่อที่จะสามารถเปย์คุณได้อย่างที่แม่หมอบอกแหละ ก็เลยต้องพยายาม อดออม อดทน มากๆอะนะคะ สี่เหรียญ เรียกว่าเก็บเนื้อเก็บตัว The Wheel of Fortune รอเวลานะคะ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ดีขึ้น จนสุดท้าย The World เริ่มต้น นั่นแหละ นะคะ ดีจัง คนนี้คิดดีมากนะคะ มีความห่วงคุณมาก มีความห่วงใย มีการวางแผนในใจ The Sun ความสุข คุณคือใครในชีวิตเขา Judgment อ้าว กำลังเลือกนะคะ โอ้ สองเหรียญ The Lover โอเค Queen of Chalices กลับมาแน่นะคะ เป็นคนที่เขาระลึกถึงคุณตลอด คุณคือความสุข คุณคือคนที่ เหมือนทำให้เขาตายแล้วเกิดใหม่นะคะ แล้วเป็นคนที่มอบ ความรู้สึกดีๆ ทำให้เขา คุณไม่เหมือนใครนะ คุณเป็นคนที่แบบ ทำให้เขารู้สึก แตกต่างจากคนอื่น คุณมีความ คุณมีความเมตตาปราณี คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ มาเปลี่ยนเขานะคะเนี่ย The Lover Queen of Chalices ความรักของคุณอะนะคะ แม่หมอจะพูดว่ายังไง คือคุณเป็นทั้งดวงอาทิตย์ นั่นแหละ คุณทำให้เขาเห็นสัจธรรมบางอย่างในเรื่องความรักความรู้สึกนะคะทำให้เขาเข้าใจในขณะเดียวกันน่ะ ก็ทำให้เขาดำดิ่งแล้วก็ ไม่สามารถหลุดออกจากความคิด ความคำนึงถึงคุณได้นะด้วย3ใบนี้เห็นไหม2เหรียญวนเวียนนะคะ Lover ใบนี้ก็คือเหมือนกับการที่แบบ การตกหลุมรักอะนะคะ การมีใครสักคนหนึ่งที่มาทำให้ หัวใจเต้นแรงอะนะคะ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น และพอได้คิดถึงมันก็คิดถึงตลอดเนี่ยเห็นไหมคะ Queen of Chalices จากตัวตนของคุณ ความเป็นคุณอะนะคะ ความเป็น The Sun ความมีชีวิตชีวา ความแปลกไม่เหมือนใคร นั่นเอง ความชัดเจนในตัวตนบางอย่างของคุณอะนะคะ ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณอยู่ณเวลานี้ แล้วยังไงต่อ สองไม้ King of Swords คนคนนี้ชีวิตดูมีเรื่องมีราวว้าวุ่นใจนะคะ เขามีเรื่องที่จะต้องจัดการนะคะ ถ้าถามว่ายังไงต่อ แล้วเป็นภาระที่เขาไม่สามารถผลักไสได้เลย ปัญหาที่เขาเจออยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างร้อนใจเลยทีเดียว แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขามีปัญหาทางบ้านนั่นนะคะ จริงๆ ปัญหาแบบ ร้อนใจ อาจจะเป็นเรื่องเอกสารทางกฎหมาย ความขัดแย้งอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาต้องจัดการอะ คือมันเป็นภาระที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ หนีไม่ได้ด้วย สามดาบ <laughs> คนคนนี้นะคะ เขามีพลังงานของความเจ็บปวด แค้นโชคชะตานะคะ ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ เนี่ย คือสิ่งที่เขาเป็นนะคะ แล้วยังไงต่อ เขาจะ action อะไรไหมนะคะ เกี่ยวกับคุณ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครคิดถึงคุณ น่าจะรู้นะคะ ตั้งแต่ แรกๆแล้วล่ะ โอ้คิงถ้วย รอนะคะ เพิ่งมาเห็นคุณค่า ในวัน โอ้ King of Wands King King โอ้ โอเค อีกสักใบละกัน เจ็บเรื้อรังเหลือเกิน ความฝันนะคะ Take action อะไรไหม มันเหมือนกับว่า เขาเองเขามา รู้ใจตัวเองเห็นคุณค่าของคุณอะในวันที่มันอาจจะสายเกินไปนะ ในวันที่เขารู้สึกว่า มันผ่านการรอ มันเหมือนกับ มันใช้เวลานานเกินไปอะนะคะ King of Wands แต่ความต้องการยังอยู่ สี่ไม้ ยังอยากเป็นครอบครัวนะคะ ยังมีภาพนั้น อยู่ในมโนนะคะทำไมถึงคิดว่าเป็นมโน เพราะมันมี7ถ้วยตรงนี้ด้วย แล้วเขาก็เจ็บปวดด้วย ที่เนี่ยมันเป็นแค่ ภาพที่เขาสร้างขึ้นเป็นแค่ ความสุขที่อยู่ในจินตนาการนะคะ ที่เขาไม่สามารถทำให้มันเป็นจริงได้ เนี่ยมันก็เลยเป็น10ดาบเห็นไหมคะ การ take action ของเขาอะ เขา ถ้าให้แม่หมอ คิด ไม่ใช่คิดสิ ถ้าให้แม่หมอแบบพูดแทนไพ่เลยก็คือ ก็น่าจะไม่ take action อะไร เพราะในความรู้สึกเขา เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันสายเกินไปละนะคะ The Magician ถามว่ายอมแพ้ไหม ก็ไม่ถึงกับยอมแพ้นะคะ ไม่ได้ยอม ก็ยังคิดหาทางนู่นนี่นั่นตลอดนะคะ ว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงดี แต่เหมือนมัวแต่คิดอะ คือคิดเยอะ คิดมากไปนะคะ คิดซับซ้อน ไม่รู้คิดอะไรนักหนานะคะ แต่คิดแหละ ไม่ใช่ว่าไม่คิดนะคะ แต่ อีกส่วนหนึ่งในความคิดก็คือ มัวแต่ฝันนะคะ มัวแต่เพ้ออยู่ รู้คุณค่า แต่ก็ ในวันที่เรียกว่าสายเกินไปไหม เพราะใช้เวลา มากเกินไปนะ ในการที่จะแบบจัดการชีวิตส่วนตัว น่าจะเป็นคนที่มีปัญหารุงรังมากเลย คนคนนี้ คนที่คิดถึงคุณนะ ปัญหาชีวิตเข้า ปัญหาครอบครัว พอเรื่องนึงหมดไปเรื่องใหม่ก็ตามมานะคะ จัดการสะสาง ไม่ได้สักที ไม่ได้อย่างที่ใจเขาอยากจะทำให้ได้อะนะคะ เขาก็เลย ยังไม่มีเวลาในการมาทำเรื่องอื่น ไม่มีเวลาสำหรับความรัก ไม่มีเวลาสำหรับการ take action ใดๆทั้งนั้น เผลอๆไม่มีเวลาสำหรับความสุข ส่วนตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ มีแต่คำว่าภาระ ภาระ ภาระ หน้าที่ความรับผิดชอบ ที่มันแบบ มาทุกทิศทุกทางอะนะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณอยู่ณเวลาเนี้ย เขาทำได้อย่างเดียวคือส่องคุณจริงๆนะ เป็นพลังงานแบบ ตามหลอนอะตามหลอนคุณนะคะ จะประมาณนี้เลยเนาะ เอาละนะคะ ก็ให้เขาส่องต่อไปแล้วกัน เราก็ใช้ชีวิตดีๆของเราต่อไปเนาะ เจอใครที่ เขาสามารถทำให้เรามีความสุข ก็นั่นแหละคือเนื้อคู่เรานะคะ ไม่ต้องรอใครทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าชีวิตเรามันสั้นเกินกว่าที่เราจะมานั่งคิดถึงใครบางคนที่เขาไม่คิดที่จะ สู้ ให้มันเกิดขึ้นจริงเลย จริงนะคะ แล้วเนื้อคู่ของเราอ่ะ ไม่ได้มีแค่คนเดียว จริงๆนะคะ เราผ่านการเกิด ดับเกิดดับกี่ภพกี่ชาติ มาแล้วก็ไม่รู้ถ้าเชื่อเรื่องภพชาตินะคะ เราเกิด ดับเกิดดับ เนื้อคู่เราคนนั้นอาจจะเจอเราในชาตินั้น คนนี้อาจจะเจอเราในชาตินี้ เผลอๆชาติที่เราเกิดมาตอนนี้ เนื้อคู่เราอาจจะยังไม่ได้เกิด หรืออาจเป็นอะไร เป็นตัวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรค่ะ เนาะ คนนี้อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณระลึกถึงเขาแล้วมีความเจ็บปวดก็อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติที่คุณไปทำให้เขารู้สึกเสียใจก็ได้ ตามมาเอาคืน หรือไม่ก็ต้อง มาชดใช้ความรู้สึกกันและกันนะคะ อาจจะเคยทำร้ายกันในชาติปางไหนแหละ มันก็เลยต้องมาเจ็บ เจ็บแบบไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เจ็บทางใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าจะติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีความรัก และมีความสงบค่ะ สวัสดีค่ะ